ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของลูกแก้วผ่าปัง
วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางฮานอยมัดรวม วันนี้วิ่งรูด เก้า กับ ห้า ฟัน เก้า เจาะ เก้าห้า เก้าศูนย์ และ ห้าศูนย์ ชุด สาม ตัวฮานอยมัดรวมวันนี้ ศูนย์เก้าห้า
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ